72 ชั่วโมง เป็นเวลาที่โรงงานแห่งนี้เปลี่ยนน้ำนมจากฟาร์มโคนม ให้กลายเป็นโยเกิร์ตบนมือของผู้บริโภคทั่วจีน ซึ่งในการผลิตโยเกิร์ตระดับอุตสาหกรรมนะครับ เวลาเท่านี้ถือว่าเร็วแล้วก็สุดยอดมาก โดยเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเขาทำได้ยังไง เพื่อหาคำตอบนี้ผมจึงได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังเมืองอู่ฮั่น เมืองที่มีโรงงานโยเกิร์ตที่ใหญ่ที่สุดของจีนตั้งอยู่ และยังเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของอุตสาหกรรมอาหารของจีนอีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าโรงงานนมวัวของจีนที่มีชื่อว่าหมงหนิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
มารู้จักกับแบรนด์มงเหนียวนี้กันก่อนนะครับ แบรนด์มงเหนียวนี้นั้นเป็นแบรนด์สำคัญของจีนที่เรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังของผลิตภัณฑ์นมส่วนใหญ่ในประเทศนี้เลยล่ะ มันนั้นมีต้นกำเนิดในปี 1999 ณ มองโกเลียใน ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศจีน
ผมพบสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ขนาดผู้ก่อตั้งแซ่ของเขานะครับ ยังเป็นแซ่หนิวคือแซ่วัวนะฮะบ่งบอกถึง passion ของเขาอยู่มาจากต้นตระกูลเขาเลยนะครับ
และถ้าเพื่อนๆนั้นเคยได้มาเที่ยวจีนกันนะครับ ก็อาจจะเคยได้เห็น หรือต้องเคยได้ลิ้มรสผลิตภัณฑ์ของเขาบ้างละครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมายังเรื่องที่ผมเปิดไว้ตอนต้นคลิป ปกติการผลิตโยเกิร์ตระดับอุตสาหกรรมนั้นนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันตลอดกระบวนการ แต่ที่นี่นั้นใช้แค่ 3 วันหรือ 72 ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อนๆลองนึกภาพตามกันดูนะครับ นำนมสดจากฟาร์มต่างๆที่อยู่ในประเทศจีน จากนั้นผ่านกรรมวิธีการทำโยเกิร์ตบรรจุขนส่ง แล้วก็วางขาย ทั้งหมดนี้นะครับน่าเหลือเชื่อเพราะเกิดภายในแค่เวลา 72 ชั่วโมงนี้เท่านั้น โดยกระบวนการที่ทำให้ได้การผลิตที่รวดเร็วนั้นนะครับ พวกเขาเรียกมันว่า Golden Supply Chain เป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลควบคุมทุกขั้นตอน ซึ่งก็จะลดเวลาการพักการรอและลดการปนเปื้อน ไปจนถึงการเลือกเส้นทางขนส่งที่เร็วที่สุด เพื่อให้โยเกิร์ตนั้นส่งถึงมือของผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประเทศจีน
โรงงานที่ทำเกี่ยวกับอาหารนะต้องแบบว่าสะอาดอย่างนี้เลยนะครับ สะอาดมากนะ
และกระบวนการเหล่านี้คือเรียกได้ว่าสำคัญมาก สำคัญไม่แพ้คุณภาพน้ำนมเลยล่ะ นั่นก็เนื่องจากความรวดเร็วของกระบวนการจะทำให้ลูกค้าได้รับโยเกิร์ตที่สดใหม่และมีรสชาติที่ดีนั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าโยเกิร์ตนั้นมีหลายแบบหลายรสชาติ สายการผลิตจึงต้องสามารถปรับสูตรได้ โดยของเขานั้นนะครับปรับได้แบบเรียลไทม์เพื่อการทำโยเกิร์ตกว่า 9 ประเภทพร้อมกัน โดยใช้สายการผลิตอัจฉริยะแบบ modular ซึ่งผมว่ามันสุดยอดดีนะครับ เพราะเราสามารถปรับรูปแบบการผลิตสินค้าได้ตลอด เช่นวันนี้กำลังผลิตโยเกิร์ตรสธรรมชาติ และพรุ่งนี้อยากปรับเป็นรสสตรอเบอรี่ ก็เพียงปรับโมดูลในบรรจุเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องไปสร้างรายการผลิตใหม่ทั้งหมด และถ้าพูดถึงโยเกิร์ตของเขาแล้วไม่พูดถึงจุลินทรีย์ที่อยู่ข้างในก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าหม่งหนิวนะครับเขาคิดค้นจุลินทรีย์ที่เป็นสายพันธุ์พิเศษที่มีชื่อว่า PC01 จุดเด่นของมันนะครับก็คือมันทนกรดได้ดีมากทำให้ทำงานได้เต็มที่ในลำไส้ของเราเลยละครับ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารได้ถึง 88%
รสชาติหอมอร่อย
และความว้าวนี้นะครับยังไม่จบแค่ผลิตเร็ว โรงงานใหญ่ผลิตภัณฑ์มีประโยชน์และมีคุณภาพ เพราะโรงงานของมงหนิวเนี่ยนะครับเป็นโรงงานสีเขียว มีระบบบำบัดน้ำแล้วก็ใช้ทรัพยากรซ้ำอย่างจริงจัง ลดการใช้น้ำได้กว่า 40,000 ตันต่อปี และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 1,380 ตันต่อปีเลยนะครับ นี่แหละครับตัวอย่างของธุรกิจจีนที่ไม่ได้มีดีแค่ใหญ่แต่ก็ยังสุดยอดในหลาย ๆ ด้านอีกด้วยนะครับโรงงานโยเกิร์ตที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ ธุรกิจที่น่าสนใจของบริษัทจีน ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องราวของธุรกิจจีนหรือนวัตกรรมจากจีนแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมไว้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูธุรกิจจีนอีกหลายธุรกิจในแดนมังกรนี้นะครับ